กิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ของ ในนามของสมาคม ก็หมายความว่า จะมีงานของวัดไตรมิตรงานตรุษจีน แล้วก็ไปช่วย
วันที่ครับ
วันที่5นะ จริงๆก็เริ่มตั้งแต่วันที่4แล้วล่ะ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่ามันมีการจุดเทียน แดงเทียนมงคล
ครับ
รับโชครับลาภสิริมงคลตามประเพณีจีน
ครับ
แล้วก็ สมเด็จวัดไตรมิตรท่านก็จะแจกร่มให้กับผู้ที่มาร่วมส้ม ถือว่าเป็น เอาไปกินแล้วโชคดี ในชีวิต เริ่มต้นใหม่ของปีใหม่จีนเพราะว่าวัดนั้นเป็นวัดสามจีนตั้งแต่ในอดีต เพราะวัดสามจีนในอดีตแล้วเนี่ยความเชื่อถือตามประเพณีจีนมีประกอบด้วย ก็เลยมอบส้มเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล เป็นสิ่งที่ เบิกฤกษ์ของปีใหม่จีนกับผู้ที่ไปกราบไหว้หลวงพ่อทองค
ครับ
ำและประกอบกับประเพณีชาวจีนวันที่5เขามีจัดงานปิดถนนเยาวราช เรียกว่า งานเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ได้มีการอัญเชิญสมเด็จพระเทพรัตนสุดา ท่านมาเป็นประธานในพิธี พวกเรากลุ่มสมาคมแล้วเนี่ย จังหวะโชคดี ที่ได้อาจจะมีการต้อนรับ เสด็จกับพระองค์ท่าน โดยอาจารย์ก็นำทีม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในของกลุ่มสมาคมเหนือใต้อีสาน ออก ตกกลางบางส่วน เข้ามาร่วมงานในนี้ด้วยเพื่อเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่าน ในวันที่5เวลาบ่าย 3 โมง
ครับ
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอย่างแรกที่พวกเรา ได้เข้าเฝ้า
ครับ
ในสายของพระเวท
ครับ
ส่วนวันที่11แล้วเนี่ย12 ถึง 20 จะมีพิธีทาง สถาบันราชภัฏ นครปฐม ได้มีหนังสือเชิญอาจารย์ เข้าร่วม สักการะอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกา ในการเชิญครั้งนี้ ซึ่งงานนี้แล้วเนี่ย สถาบันราชภัฏได้เชิญ สมเด็จพระสังฆราชพระ หรือพระเนี่ย ทั่วโลก รวมทั้งหมดเกือบ20 ประเทศ มาทำพิธีในการอัญเชิญพระสารีริกธาตุ ได้ข่าวว่ามีการตอบรับจาก นายก หรือท่านส่งตัวแทนมาหลายประเทศ อย่างเช่นเจ้าชายบางประเทศเข้ามา ร่วมงานนี้ด้วย แล้วก็จะทำยกธงเกี่ยวกับ ศาสนาทุกศาสนาพุทธประจำประเทศ ให้ใหญ่ที่สุดในโลก และลงกินเนสบุ๊ก อาจารย์ก็ได้รับเชิญไปร่วมในงานเป็นสักขีพยานในฐานะนายกสมาคม และในฐานะ ของ เจ้าหน้าที่กรมเจ้าหน้าที่ของ สมาคมรักษาดินแดนด้วยคือ2ตำแหน่ง ก็ได้2ตำแหน่งนี้ เพราะนั้น ในการอัญเชิญวันที่11 12ทำพิธีแล้วเนี่ย ก็จะเป็น อาจารย์ไปในฐานะคือนายกแล้วก็ในฐานะคือ สมาชิกสมาคมกรมรักษาดินแดนเข้าร่วมงานในนี้ เป็นงานที่ใหญ่ นะถือว่าสมาคมได้เข้าร่วมกับ ภาคของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางด้านการศึกษาและทางด้านศาสนาอีกอย่างหนึ่ง